อันให้ฝากคลิปนี้ถึงซุมเฮ็ดคลิปเรียวเนี่ยเด้อค่ะ หมู่ในเฟซมี 5,000 คน เฮ็ดคลิปเรียวไปแล้ว 4,900 อีก 100 คนนั่นตั้งหน้าตั้งตาถ่าซื้อแต่เลข ฮู้อยู่ดอกค่ะว่าคลิปเรียว เรียวก็ให้มันเรียวแต่คลิปแน่ หน้าหมู่เจ้าบ่จำเป็นต้องเรียวขนาดนั้น ทาในแป้งพะนะ รองพื้นบ่มีติ แป้งตลับบ่หันฮู้จักซื้อใช้ติ มันแหล่แฮงโพด เห็นใจผู้บริโภคแน่ ซุมเขาเจ้าเบิ่งคลิปพะนะ ผู้ลางคนว่า โอ๊ย บ่ทาดอกแป้ง เขาเอาเรียวๆ เขาเอาหน้าสดนี่ล่ะ พ่อใหญ่มากเจ้าเปิดการมองเห็นพะนะ มันบ่มองเห็นแต่พ่อใหญ่มากเด้ ข่อยมองเห็นคือกัน แต่ว่าข่อยมองเห็นแล้วข่อยรับบ่ได้ คันบ่มีตากับดังกับปากค้างอยู่นี่ ข่อยว่ามันดากคักๆ ว่าแหล่โพด ซุมเจ้าเอาหน้าแหล่ๆ ของซุมเจ้าขึ้นนี่ สงสัยอยากให้สปอนเซอร์ครีมหน้าขาวเขาแม่นบ่ โอ้ย บ่ต้องฮอดปานนั้นดอกค่ะ ซื้อทาเนี่ยเถาะ ข่อยสิโตนมัน แต่ดากผู้ลางคน 10 ปีบ่ทาครีมจักเทื่อนั้นขาวกว่าหน้าผู้ลางคนเฮ็ด ไปเห็นเขาเว้าว่าคลิปเดียวสร้างรายได้ อยากเฮ็ดนำเขาพะนะ บ่หาแต่เฮ็ดคลิปเรียวดอกค่ะ หมู่เจ้าไปหิ้วคู่ปูนผสมปูนก่ออิฐได้สร้างรายได้คือกัน ตัดอ้อยเกี่ยวข้าวรับจ้าง สร้างรายได้คือกันค่ะ ให้ผู้เพิ่นเฮ็ดคือเฮ็ดซะ ซุมเฮ็ดบ่คือน่ะเซาซะ ไปหาเฮ็ดอย่างอื่น บ่แม่นว่าเห็นกันเฮ็ด เฮ็ดนำเบิด เป็นปุ่มเป็นงูน เลื่อนไปไสก็พ้อ ผู้ลางคนเฮ็ดคือก็เป็นตาเบิ่งอยู่ ผู้เฮ็ดบ่คือน่ะมันเป็นตาซัง เพราะอยากลบหมู่ถิ่มพุ้นว่า